วิธีขยายหัวเชื้อกัปตันบีทีหรือบาซิลลัสทูริงเยนซิสนะครับผม มาดูวัตถุดิบที่เราเตรียมในการขยายหัวเชื้อนะครับผม กัปตันบีทีนะครับผม ขนาด 100 กรัมนะครับ ไข่ไก่ 3 ฟองนะครับผม นมจืดนะครับผมขนาด 400 มิลลิลิตร 2 ขวดนะครับผม สาหร่ายพืชนะครับผม ขนาด 100 กรัม น้ำตาลทรายแดงนะครับผม ใช้ 500 กรัมนะครับผม แล้วก็ปั๊มออกซิเจนตู้ปลานะครับผม จะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีความแรงและมีขนาด 2 หัวขึ้นไปนะครับผม ที่ผสมขยายหัวเชื้อนะครับผม ให้เราเตรียมภาชนะแบบมีฝาปิดขนาด 20 ลิตรขึ้นไปนะครับผม และให้เราเตรียมน้ำสะอาด 20 ลิตรลงในภาชนะนะครับผม ใส่สาหร่ายพืชลงไปนะครับผม 100 กรัม ไข่ไก่จำนวน 3 ฟองนะครับผม น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลนะครับผม นมจืดขนาด 400 มิลลิลิตร 2 กระป๋องนะครับ เชื้อกัปตันบีที 100 กรัมนะครับผม ละลายทั้งหมดให้เข้ากันนะครับผม นำหัวออกซิเจนลงในถังนะครับผม เป่าเชื้อไว้ครบ 48 ชั่วโมงนะครับผม ก็สามารถนำไปใช้งานได้อัตรา 100 ลิตรนะครับผม ต่อหัวเชื้อ 1 ลิตร หรือ 2 ลิตรนะครับผม
นำเชื้อที่ขยายแล้วเก็บไว้ในแกลลอนปิดฝาให้มิดชิด เก็บไว้ในที่ร่มไม่โดนแสงแดดโดนฝน มีอายุใช้งาน 6 เดือน ผสมสารจันแบร่วมในการใช้งานฉีดพ่นทุกครั้งครับ